ส่วนร้านอาหารนั้น คนก็กำลังเริ่มมาจ้ะ ร้านอาหารไทยมีผัดไทยมีส้มตำมีก๋วยเตี๋ยวมีทุกอย่างเลยจ้ะเพื่อนๆ มีไข่ปิ้งด้วยนะจ๊ะไข่ปิ้งก็มีจ้ะ นี่นะจ๊ะโอ้ยไข่ปิ้ง สุดยอดเลยจ้ะ มีไข่ปิ้ง มีกะหรี่ปั๊บมีกล้วยทอด ดูแม่ค้ายิ้ม แล้วก็ธีมนี้ก็สีแดงจ้ะ สุดยอดเลยจ้ะ มีแต่ ราคาก็ไม่แพงจ้ะ8 ปอนด์ นี่จะมีไส้อั่วด้วยนะจ๊ะไส้อั่ว สุดยอด นี่จ้ะกำลังย่างอยู่นี่จ้ะไส้อั่ว สุดยอดจ้ะ
ไส้อั่วเราผลิตจากโรงงานในลอนดอนของเราเองนะคะ
อ๋อโรงงานในลอนดอนจ้ะ
โรงงาน
ใส่เสื้อแดง
คนไทย โรงแรกในลอนดอนเลยค่ะ
จ้ะโอ้สุดยอดเลยจ้ะทุกอย่างที่ขายนี่ผลิตในลอนดอนนะจ๊ะ
อันนั้นเจ้าของโรงงาน
ไส้อั่ว อันนี้เจ้าของโรงงานจะคนกลางเนี่ยจ้ะ
สวยน้อยกว่าลูกจ้างหน่อย
เนี่ย คนนี้อาจจะเจ้าของโรงงาน จะเป็น
เจ้าของโรงงานแต่ขี้เหร่กว่าลูกจ้างหน่อยนึง
จะ ไส้อั่ว ทำไส้อั่วผลิตเองในลอนดอนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาชิมจ้ะ ทุกอย่างที่นี่ผลิตเองเลยจ้ะ นี่แหละจ้ะ สุดยอดเลยจ้ะ แล้วก็มีเครื่องปรุง อาหารขายด้วยนะจ๊ะแล้วก็มีทุเรียน มีทุเรียนด้วยจ้ะมีทุเรียน มีมะพร้าวเอ้ยไม่ใช่มะพร้าว มี มะม่วงจ้ะมะม่วงน้ำดอกไม้ขาย แล้วก็มีขนมครกด้วยจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะขนมครกสุดยอดเลยจ้ะ ขนมครกในอังกฤษ มีเตานะจ๊ะเตาขนมครก แล้วก็มีโอเลี้ยงขายมีชาเย็นมี นมเย็นด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆมีบะจ่างด้วยนะจ๊ะดูสิลูกชิ้นยืนกินมีหมดนะจ๊ะ แล้วก็มีกากหมูด้วยนะจ๊ะแล้วก็ไม่แพงด้วยจ้ะ มีปลาทูทอดส้มตำแม่ค้าก็พูดดีดี แม่ค้าก็เสียงดีดีจ้ะดูสิแล้วก็มีแหนมทอดด้วย
ปากดีดี
แม่ค้าเสียงดี ดีแล้วล่ะจ้ะดูสิลูกชิ้น
ปากดีไม่พอลีลาดีอีกต่างหากวาย
<laughs> แม่ค้าปากดีแล้วก็พูดดีน่ารักดีจ้ะ อันนี้แหนมทอดนะจ๊ะเพื่อนๆ อันนี้ลูกชิ้นฮอทดอกจะไม้ละ2 ปอนด์ก็ไม่แพงจ้ะไม่แพงจ้ะอันนี้แหนมทอดนะจ๊ะอันนี้คลุกแล้วจ้ะแล้วก็ผัก มีเป็นชุดด้วยจ้ะชุดละ10 ปอนด์จ้ะ ข้าวทอดจ้ะ ชุดละ10 ปอนด์แล้วก็ผักก็หยิบเอาเลยจ้ะ แล้วร้านนี้ก็มีส้มตำปลาทอดจ้ะโอ้สุดยอดร้านนี้สีเขียวนะจ๊ะ โอ้มีขนมจีบด้วยนะจ๊ะโอ้สุดยอดเลยเราใส่ชุดสีเขียวทั้งนั้นเลยจ้ะ สวัสดีจ้าแล้วก็มีผัดไทย แล้วก็ นี่แหละจ้ะสเต๊ะแล้วก็ปอเปี๊ยะน่ากินทั้งนั้นเลยจ้ะ แล้วนี่ก็มีแกงมีอะไรแกงมัสมั่น น่าทานทั้งนั้นเลยจ้ะดูสิ ข้าวแกงบ้านเราผัดไทย ผัดไทยก็น่าทานจ้ะดูสิ สุดยอดเลยจ้ะ ร้านนี้ก็มีจ้ะมีผัดมีผัดกะเพราไข่ดาวด้วยจ้ะเพื่อนๆที่เห็นอยู่แวบๆก็ ทั้งไทยทั้งฝรั่งนะจ๊ะซื้อกันเยอะแยะทั้งเงินสดและเงิน card นะจ๊ะ มาดูสิผัดไทยอันนี้กระเพราไข่ดาวนะจ๊ะเพื่อนๆดูสิ มีกุ้งด้วยโอ้มีแกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานแล้วก็พวกของว่างนะจ๊ะ ของว่างก็มีนี่จะมีไก่ย่างด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆไก่ย่างแล้วก็มีไส้อั่ว คนขายเยอะแยะเลยจ้าคนขายเยอะแยะช่วยกันคนละไม้ละมือ มีส้มตำด้วยนะจ๊ะมีครกเล็กครกใหญ่เลยจ้ะแล้วก็ มีครก เล็กครกใหญ่แล้วก็มีหมูย่างด้วยจ้ะ มีหมูย่าง หมูย่างแล้วก็ทอดมันปลา ดูสิต้มเครื่องในจ้ะ ดูสิต้มผ้าขี้ริ้ว เห็นแล้วน้ำลายไหลจ้ะเพื่อนๆอันนี้ก็ลีลาแม่ค้าตำส้มตำนะจ๊ะ แม่ค้าตำส้มตำแล้วไก่ย่างก็อยู่ข้างในโน่นนะจ๊ะ นี่จ้ะ ช่วยกันคนละไม้ละมือสุดยอดเลยจ้ะเพื่อนๆนานๆได้มาเที่ยวงานไทยแบบนี้สักทีหนึ่ง ชอบมากๆเลยจ้ะชอบบรรยากาศอบอุ่นจริงๆจ้ะเพื่อนๆส่วนนี้ก็ร้านเครื่องดื่มนะจ๊ะเพื่อนๆ แก้วละ6 ปอนด์จ้ะ แก้วละ6 ปอนด์มีทุกอย่างเลยจ้ะ นี่นะจ๊ะมีโอเลี้ยงมีกาแฟเย็น มีหลายๆอย่างเลยจ้ะ แล้วเขามีส้มตำแซ่บลืมผัวด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆนี่เลยจ้ะ ส้มตำแซ่บลืมผัว <laughs> คงจะเผ็ดน่าดูเลยจ้ะลืมถึงลืมผัวได้แล้วก็มีเครื่องในหมูด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ เครื่องในหมู แล้วก็มีข้าวหมูแดง เครื่องในหมูอยู่ตรงนั้นนะจ๊ะ แล้วนี่ก็ข้าวขาหมูนะจ๊ะเพื่อนๆข้าวขาหมูจ้ะ แล้วก็เชฟ โอ้ข้าวขาหมูน่าทานมากเลยจ้ะ ต้มเครื่องในวัวก็น่าทานมากเลยจ้ะนี่ต้มเครื่องในวัวนะจ๊ะ แล้วก็ต้มเครื่องในหมูจ้ะ โอ้ เขาทำได้หม้อใหญ่มากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ แล้วพ่อค้าก็คนไทยนะจ๊ะ ส่วนนี้ก็ ร้านยำสวัสดีจ้าร้านยำนะจ๊ะยำสดๆยำหมูยอยำเล็บแม่นาง แล้วก็มีไส้กรอก มีลูกชิ้นยืนกินด้วยจ้ะ ส้มตำสวัสดีจ้าแม่ค้าเขาพูดเก่งน่ารักดี ดูสิฮอทดอกลูกใหญ่ๆน่าทานมากเลยจ้ะ สุดยอดเลยจ้ะอยากกินทั้งนั้นเลย อยากกินขนมเบื้องยังไม่เจอเลยจ้ะเพื่อนๆยังไม่เจอเลย แล้วก็มีขนมไทยขายด้วยนะจ๊ะมีขนมไทยแล้วก็ ขนมไทยแล้วก็รวมมิตรด้วยจ้ะ ขนมไทยก็เป็นกล่องกล่องละ6 ปอนด์จ้ะเพื่อนๆ กล่องละ6 ปอนด์ ทำไว้เยอะเลยจ้ะแล้วก็ แม่ค้าก็ใส่เสื้อสีฟ้านะจ๊ะร้านนี้ สุดยอดเลยมะม่วง มะม่วงปลอมนะจ๊ะก็สวยดีจ้ะ ส่วนร้านนี้ก็ขายผัดไทยนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ขายผัดไทย เดี๋ยวเข้าไปชม ผัดไทยขายยังไงจ๊ะ
ผัดไทยกุ้ง10 ปอนด์
อ๋อผัดไทยกุ้ง10 ปอนด์
8 ปอนด์ 50ค่ะ
จ้ะขอบคุณจ้า จ้ะ ผัดไทยผัก8 ปอนด์ 50ผัดไทยไก่9ผัดไทยกุ้ง10 ปอนด์จ้ะ ส่วนนี้ก็ร้านขนมหวานโดยเฉพาะนะจ๊ะ ก็มีทั้งขนมชั้น มีขนมชั้น มีลอดช่อง มีขนมตาล มีทุกอย่างนะจ๊ะ กล่องละ6 ปอนด์จ้ะ กล่องละ6 ปอนด์นะจ๊ะ ขนมหวาน แล้วก็มีข้าวเหนียวมะม่วงด้วยจ้ะ ก็มีข้าวเหนียวมะม่วง แม่ค้า แล้วก็อีกร้านหนึ่งก็ ขายยำ สวัสดีจ้า ขายยำนะจ๊ะ ยำวุ้นเส้นยำรวมมิตร สุดยอดเลยจ้ะ อันนี้ยำวุ้นเส้นยำรวมมิตร น่าทานมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่ เอาคิวยาว ส้มตำอร่อยนี่จ้ะ ยำ ร้านยำ โอ้น้ำลายแตกจ้ะ ส่วนร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกนะจ๊ะเพื่อนๆ ดูสิหม้อเบ้อเร่อเลย หม้อเบ้อเร่อเลยจ้ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตก แล้วก็มีข้าวขาหมูด้วยนะจ๊ะ เห็นขาหมูไหมจ๊ะเพื่อนๆ นี่แหละจ้ะขาหมูเขา เห็นไหมจ๊ะขาหมูแล้วก็มีส้มตำด้วยจ้ะ นี่แหละจ้ะหม้อก๋วยเตี๋ยว หม้อก๋วยเตี๋ยวสุดยอด สุดยอด คนก็รอคิวตำส้มตำอร่อยจ้ะ ส้มตำร้านนี้ตำอร่อยจ้ะคนมารอคิวเยอะเลย แล้วก็มีของขายด้วยนะจ๊ะเครื่องปรุงอาหารจ้ะเดี๋ยวส้มจะมาซื้อย่านางจากน้ำย่านางนี่จ้ะ เดี๋ยวจะไปซื้อ แล้วมีของขายเยอะแยะเลยจ้ะมี พวกน้ำแดง พวกซอส นี่จ้ะพวก ซอสหอย นี่จ้ะ แล้วก็มี น้ำจิ้ม น้ำซุกี้ ขนมจีนก็มีแล้วก็มี ทุเรียนด้วยนะจ๊ะนี่จ้ะทุเรียน มีทุเรียนขายด้วยจ้า มันก็มีพริก มีมะละกอ สุดยอดเลยจ้ะ ส่วนนี้ก็เป็นร้านขนมจีบนะจ๊ะเพื่อนๆติ่มซำ ร้านขนมจีบไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่จ้ะ แล้วก็ มี นี่ด้วยจ้ะ ลอดช่องน่าอร่อย น่าอร่อยมากจ้ะ แล้วก็ร้านนี้ขายอะไรโอ้มี โรตีด้วยจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะแพนเค้ก แล้วนี่ก็ แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งจ้ะ นี่เขาขายอะไรไม่รู้จ้ะ เจ้าของร้าน อันนี้เป็นร้านไอติมจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ
ไอติมมันจะอะไร
ร้านไอติมเขาทำกันแบบนี้อะจ้ะ
กินอีก
เนี่ยจ้ะ ไม่เคยกินนะจ๊ะเคยเห็นแต่เขาขาย
มันไอติมสดแต่เหมือนไอติมสดอะพี่
เหมือนไอติมสดเก่งเนาะทำสองคนจ้ะ
ทำ
ทำสองคน
ถ้ายุ่งจริงก็ทำ
อันเท่าไหร่จ้ะ5 7 ปอนด์เหรอจ๊ะ
7 ปอนด์ค่ะ
7 ปอนด์จ้ะอันละ7 ปอนด์
แต่ทุเรียนก็มีนะคะทุเรียน8 ปอนด์ ทุเรียนหมอนทอง
มีรสทุเรียนด้วยนะจ๊ะไอติม7 ปอนด์จ้ะเพื่อนๆ โอ้สุดยอด
7ปอนด์มันใหญ่เนี่ย
จ้ะอ๋อสุดยอดเลยจ้ะ
มันจะออกมาเป็นอย่างเงี้ย
ขอให้ขายดีๆนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ดูสิ ดูสิแล้วพี่เขาก็ร่อนออกมาแบบนั้นเลยจ้ะ
เป็นโรเหมือนสปริงโรลเลยค่ะ
สุดยอดแล้ว เหมือนสปริงโรลเลยจ้ะเพื่อน
ออกมาได้เยอะอย่างนี้
อ๋อ
ก็คุ้มนะคะเนี่ย
อันละ7 ปอนด์ก็ไม่แพงนะจ๊ะ
ไม่แพงนะคะมันเต็มเนี่ย
แล้วเราใช้เวลาทำเท่าไหร่จ๊ะ
ประมาณหนึ่งไม่ถึง1 นาทีค่ะ
อ๋อไม่ถึง1 นาทีจะใช้เวลาทำ
ก็เนี่ยพี่มาเนี่ยมันเสร็จแล้วเนี่ย
ประมาณ3 นาทีได้จ้ะโอ้สุดยอดเลยขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณสำหรับข้อมูลจ้า
ค่ะ